สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง The Mummy นะ หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกในจักรวาลของ Dark Universe นะคะ ซึ่งจักรวาลนี้ก็เป็นของค่าย Universal เขาก็จะเอาตัวปีศาจอสุรกายอะไรต่างๆนะคะ มาทำเป็นหนังก็อย่างเช่น Invincible Man นะคะ มนุษย์ล่องหนที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะคะ ที่แสดงโดยจอห์นนี่เดปหรือว่า Wolfman หรือว่า Frankenstein นะ ตัวละครเหล่านี้ก็จะอยู่ในจักรวาลนี้สำหรับหนังเรื่องแรกของจักรวาลนะคะ ก็คือ The Mummy ก็เล่าเรื่องราวของนิกซึ่งแสดงโดยทอม ครูซนะเขาก็แสดงเป็นทหารนะคะ กึ่งทหารกึ่งโจรที่คอยปล้นสมบัติของตามหลุมศพเก่าแก่ต่างๆด้วยนะคะ เขาเองเนี่ยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาได้ค้นพบกับสุสานของเจ้าหญิงอามาเนตซึ่งเป็นเจ้าหญิงที่ร้ายกาจมากนะคะนิกก็ต้องมีหน้าที่ที่จะเอาโลงศพอันนั้นนะคะ กลับไปประเทศอังกฤษ เขาก็ต้องเดินทางไปกับนักโบราณคดีเจนนี่ด้วยนะคะ แต่พวกเขาก็คาดไม่ถึงว่าการนำโลงศพอันนี้ออกมาจะเป็นการปลุกวิญญาณร้ายของเจ้าหญิงอามาเนตขึ้นมาได้นะคะ และเรื่องราววุ่นวายต่างๆ มันก็เกิดขึ้นมากมายเลย โดยรวมนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่ออมรู้สึกค่อนข้างจะผิดหวังกับหนังเรื่องนี้พอสมควรเลย เพราะว่าก่อนที่พี่ออมจะดูนะคะ พี่ออมก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้มากนะ มีการทำคลิปแนะนำจักรวาล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีชื่อ Dark Universe เลยนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก เพราะว่าทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่า เขาอยากจะทำหนังเดี่ยวของตัวเองให้ดีก่อน แล้วถ้าหนังเดี่ยวทำมาได้ดีแล้วเนี่ย ตัวแบบปีศาจอาจจะมารวมกัน คือดูความตั้งใจสูงมาก และนักแสดงที่เขาเลือกมาอย่างทอม ครูซก็เป็นนักแสดงแถวหน้าเลยนะคะ ได้รัสเซลโครอะไรมาด้วยคือองค์ประกอบต่างๆมันดี มันเหมือนมันส่งมากอ่ะ มันส่งให้หนังเกิดนะคะ แต่ไปดูแล้วรู้สึกว่าธรรมดามากๆเลย มาพูดถึงข้อดีของหนังกันก่อนดีกว่านะคะ พี่ออมคิดว่าข้อดีของหนังก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ย หลายๆฉากมันน่าตื่นเต้นแล้วก็ทำได้ดีนะ มีทั้งการฆาตกรรม เครื่องบินตก เห็นแมงมุม เห็นหนู เห็นซอมบี้ ซอมบี้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีพายุทราย คือมันอลังการดีนะ ซี จี พี่ออมว่าทำดีนะคะ ส่วนการแต่งหน้าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีมากๆ คือปัญหาไม่ใช่ความอลังการของในฉากแอคชั่นต่างๆนะ ปัญหาก็คือการเชื่อมต่อในแต่ละซีน ให้มันดูเป็นหนังที่มันราบลื่นเนียนไม่มีสะดุดนะคะ พี่ออมรู้สึกว่าการคุมโทนของหนังอันนี้ยังคุมไม่ได้ดีนะ อย่างเช่นมันจะมีฉากที่เราเห็นการฆาตกรรมใช้มีด ต่อมาก็มีเครื่องบินตก คือมันดูแบบอินซีเรียส แต่ฉากต่อไปปั๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าเล่นมุกห้าบาทสองบาท คือดูดูอยู่โทนหนังมันสะดุดไปเลยนะ พี่อมคิดว่าบทของหนังเรื่องนี้นะคะ ยังไม่ค่อยดี หนังมีการเล่าเรื่องค่อนข้างจะเยอะ ต้นเรื่องก็เข้าใจได้ เขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงอามาเนตนะคะ กลางเรื่องมีเล่าต่อด้วยนะคะ แล้วต่อมาก็เล่าเรื่องแบบกึ่งๆปูทางไป universe ของตัวเองนะ จักรวาลหนังของตัวเอง พี่ออมก็เลยคิดว่ามันเยอะไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการแสดงนะคะ ทอม ครูซทำได้ดีในแง่มุมของฉากแอคชั่นต่างๆนะคะ ส่วนในแง่มุมของความตลกแล้วพี่ออมคิดว่ามันก็ยังมีแบบบางอันก็ขำบ้างบางอันก็แป๊กบ้างนะคะ แต่ว่าที่ขัดใจก็คือเคมีของเขากับนางเอกนะที่แสดงโดยแอนนาเบล วอลลิสนะคะ นางเอกคนนี้จืดมาก พี่ออมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีบุคลิกอะไรเท่าไหร่นะ คือพี่ออมยังเข้าไม่ถึงความผูกพันหรือว่าความรักหรือว่าความหลงอะไรก็แล้วแต่ที่สองคนนี้มีนะคะ พี่ออมไม่รู้สึกไปด้วย แล้วพอตอนท้ายเรื่องเนี่ยเขาอยากจะทำให้เราแบบบิ้วให้เราอินอะแล้วมันไม่อินแล้วมันไม่ซึ้งนะคะ มันมันขาดน้ำหนักในความน่าเชื่อถือ ส่วนโซเฟียบูเทล่านี่พี่ออมชอบมากนะคะ อชอบ character นี้มาก รู้สึกว่าตอนแรกเขาก็ปูอะไรมาดีนะ แต่ตอนหลังก็เหมือนเอามาทิ้งขว้างซะอย่างนั้นนะคะ คือแบบ <sighs> ก็ส่วนรัสเซลโครนะคะ ก็มาด้วยก็มาไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ไม่ไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะคะ แต่ที่เขามาพี่ออมก็ชอบนะ พี่ออมรู้สึกว่าได้แบบรัสเซลโครกับทอมครูซมาประกบกันมาแสดงร่วมกันอย่างเงี้ย มันก็ยังมันก็ยังดูโออยู่บ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วสองคนนี้ก็ไม่สามารถมาช่วยหนังเรื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งน่าเสียดายมาก ก็สรุปนะคะหนังเรื่องนี้พี่ออมว่าทำได้กลางๆนะ คืออย่างฉากแอคชั่นอย่างเงี้ย คือมันก็ดี แต่ว่าเราเคยเห็นทอมครูซเล่นมาดีกว่านี้เยอะนะคะ อย่างเรื่องฮาก็ฮาบ้างไม่ฮาบ้าง เรื่องสยองนี่ไม่ต้องพูดถึง มัน มันมีฉากที่จะพอน่ากลัวแล้ว แต่บางครั้งมันก็ดูแบบหลุดโลกจน จนเราไม่อินไปซะงั้นนะคะ และหนังเรื่องนี้เองเป็นหนังเรื่องแรกที่จะเปิดจักรวาล Dark Universe แต่ไม่มี end credit อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนะคะ หนังเรื่องนี้พี่อมก็จะให้เรทแบบไปดูตั๋วลดราคานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ ก็ลองฟังข้อดีข้อด้อยนะคะ แล้วก็ลองนำไปพิจารณาเอาเองนะว่าอยากจะดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่า พี่ออมคาดว่านะคะหนังเรื่องนี้จะอยู่ในบ่าของชาวเอเชีย แล้วก็แบบประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกานะ เพราะกระแสในอเมริกานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเห็น Dark Universe ต่อไปนะคะ ก็ไปอุดหนุนเขาหน่อยละกัน ก่อนจะไปพี่ออมก็อยากจะสอบถามทางบ้านนะคะ ว่าสนใจหนังในจักรวาล Universe นี้หรือเปล่านะคะ อยากจะเห็นตัวอะไรบ้างนะ อยากจะเห็นแบบแดร็กคูล่ามาก่อน หรือว่าแบบมนุษย์ล่องหน หรือมนุษย์หมาป่า หรือแฟรงเกนสไตน์นะคะ อยากจะเห็นตัวอะไรในจักรวาลนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่อ้อมก็ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ถ้าอยากจะติดตามกันก็สามารถกดติดตามกันได้นะ นอกจากใน YouTube แล้วก็มีใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนกันนะคะ ให้พี่ออมมีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ สม่ำเสมอก็สามารถสนับสนุนกันได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะ คลิปนี้พี่ออมไปก่อนค่ะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย